สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมพามาพบกับความงามที่ อลังการมากนะครับ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่า มณีล้อมเพชรครับเพื่อนๆครับ งามจริงๆครับ มณีล้อมเพชรนะครับจัดว่าเป็นบอนสีใบยาวนะครับของสวนมณีมนอีกแล้วครับของอาจารย์ปออีกแล้วครับนี่ครับถ้าขึ้นว่ามณีมณีนี่ส่วนมากจะเป็นแนวนี้ครับแต่สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆครับวิวัฒนาการน่าจะมาจาก บอนหลายๆตัวที่เพื่อนๆคุ้นตาอยู่นะครับนี่ครับดูครับความหลากหลายนะครับผมจะให้ภาพเป็นตัวบรรยายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ผมบอกตรงนะมณีล้อมเพชรของแต่ละบุคคลที่มีกันแต่ละคนนะครับบางท่านอาจจะสวยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะสวยคนละแบบ แต่ก็ ผมว่าทุกท่านอาจจะพอใจในของตัวเองที่มีอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ครับทรงใบยาวนะครับกระดูกใบก็จะเป็นสี ตามพื้นใบไปครับบางทีอาจจะ เป็นสีชมพูอะไรอย่างนี้ครับ นี่เป็นสี แดงเข้มนะครับแล้วเส้นใบก็เป็นสีชมพูเพราะว่าพื้นใบแต่ละใบมันไม่เหมือนกันครับในความคิดของผมนะ แต่ที่ผมสังเกตนะเพราะว่าบางใบอ่ะไปเจอใบพื้นใบเขียวปุ๊บก็กลายเป็นเขียวออกดำอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมว่านะในความรู้สึกผมนะนี่ครับ ก้านใบนี่ก็เป็นสีชมพูแดงนะครับแต่พอ โตขึ้นก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับนี่ดูทรงอย่างนี้ดีกว่าผมเอาฟอร์มเล็กๆมาให้ดูเลยครับนี่ครับ บางอันก็เป็นสีแสดออกเป็นสีแสดปนทองนะครับนี่ก็ออกนี่ดำเลยไหมฮะกระดูกก็เป็นสีน้ำตาลเห็นไหมครับมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเพื่อนๆครับ เราต้องชมความงามจาก ภายใน บอนสีและภายในใจเราด้วยนะครับต้องเปิดใจเลยครับใจเย็นๆอย่าไปคิดมากนะครับชมกันให้มีความสุขดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชม สวนบอนสีคุณธรรมและอยากจะเห็นคลิปที่ผมเคยลงครับนี่ดูด้านบนนี้เลยครับ playlist ที่ผมลงไว้นะครับกดปุ๊บขึ้นปั๊บแล้วก็เลือกดูครับว่าจะดูอันไหนสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนกับความงามของบอนสีที่มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรครับเพื่อนๆครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ